สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ งวดที่แล้วแอดเน้นให้ชุดสรุปนะคะ แอดเน้นให้ 4 ชุดเนาะค่ะ ให้ 15 กับ 35 แล้วก็ 16 กับ 36 นะคะ ส่วน 36 เนี่ยมันไปเข้าบนนะ เอ้ยเข้าล่างนะคะ ออก 63 เนาะ ส่วนอันนี้เข้านะคะ แต่มันเข้าตัวกลับเนาะ มันออก 53 นะคะ แอดก็ให้ 35 เนาะ เสียดายเนาะ มันไม่ออก 635 นะคะ ไม่งั้นก็ได้โต๊ดนะคะ อ่ะ งวดนี้ก็เอาใหม่เนาะ อ่ะ มาดูของ ก่อนจะมาดูของงวดนี้เนาะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูของบนนะคะ คลิปนี้ที่แอดเน้นให้เนาะ แอดก็ระบายแค่ 6 ตัวนะคะ มันออก 53 เนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ เข้าตัวกลับ 53มาดูของงวดที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 6 ธันวาเนาะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นกับหลักแสนบวกกันแล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ8บวก4ได้ 12 บวกอีก 1 ก็เป็น 13 ได้ตัวเดิมนะคะ หลัก 10 3 4 5 6 ส่วนหลักหน่วยใช้หลักหมื่นกับหลักพันบวกกันแล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ4บวก6ก็ได้ 0 4บวก6ได้ 10 บวกอีก 1 ก็เป็น 1 2 3 4 ชนกันที่ 3 กับ 4 มา 1 ตัวนะคะ แอดว่า อ่ะ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก่อนนะคะ 3 1 3 2 3 3 3 4 4 1 4 2 4 3 4 4 5 1 5 2 5 3 5 4 6 1 6 2 6 3 แล้วก็ 6 4 นะคะ เอามาดูสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 หลุดนะคะ ชนที่ 1 กับ 2 ไม่มาเนาะ มาแค่หลักหน่วยที่เป็นเลข 3 นะคะ ออก 53 นะคะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ใช้หลักพัน คูณด้วย2บวกด้วย1คือหลัก10นะคะ ส่วนหลักหน่วยใช้ หลักหมื่นคูณด้วย4บวกด้วย1เท่ากับ6 2 12บวก1ก็เป็น13 3 4 5 6ส่วนหลักหน่วยนะคะ4 4 16 16บวก1ก็เป็น7 8 9 0จับคู่กันก็3 7 3 8 3 9แล้วก็3 0 4 7 4 8 4 9แล้วก็4 0 5 7 5 8 5 9แล้วก็5 0 6 7 6 8 6 9แล้วก็ ทำไมแอดเน้นแต่เลข8จริงๆหรืองวดนี้8จะมา แล้วก็60นะคะเขียนผิดเป็นแต่เลข8นะคะ แอดลืมเลื่อนนะคะ เอามาดูสูตรที่3ก่อนนะคะ สูตรที่3ชนที่6กับ7ไม่มานะคะมาเลข5แต่เข้าเป็นที่หลัก10สูตรนี้ถือว่าผิดออก53นะคะ เอามาดูของงวดนี้ก่อนเนาะ ใช้หลักหมื่นกับหลักพันนะคะ แล้วก็บวกด้วย2คงที่ ส่วนหลักหน่วยนะคะใช้หลักหมื่นคูณด้วย4บวกด้วย4 4 4 16 4บวก6ได้10อันนี้4บวก6ได้10แล้วบวกอีก2ก็เป็น2 3 4 5ส่วนหลักหน่วยใช้4 4 16บวกอีก4ก็เป็น0 1 2 3 แอดว่าตัวนี้น่าจะมา เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก่อนนะคะ 01อ๋อไม่ใช่ขออภัย 21 20 21 22 23 30 31 32 33 40 41 42 43 50 51 52 53มันก็จะชนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ตั้งแต่1 2 3 4ชุดนี้ก็1 2 3ถ้าเน้นนะคะเน้นอันนี้ของบนอาจจะเน้นเยอะหน่อยนะคะ เน้นหลักหน่วยเป็น1 2 3นะคะส่วนหลักสิบ หลักสิบก็2 3 4 5เนี่ยค่ะ มันชนกันที่2กับ3เนาะ มันก็จะ12ชุดนะคะอันนี้ อันนี้ชนกันที่3กับ4สูตรนี้นะคะชนกันที่3กับ4มันจะเหมือนกันอยู่2ชุด ชุดนี้ไม่เหมือนนะคะมันจะแอดว่าน่าจะมาประมาณนี้แหละ หลัก10หลักหน่วย2 3 4 5 1 2 3อันนี้ชนกันที่2กับ3อันนี้ชนกันที่3กับ4แสดงว่างวดนี้อาจจะเด่นที่3อีกก็ได้นะคะ เราก็เน้นตัวที่เป็นเลข3ก็มี31 32 33 23แล้วก็43 53นะคะ53ตัวเก่าเนาะ ไม่แน่นะคะอาจจะมาก็ได้เนาะ หลักสิบหลักหน่วย 3 4 5 6 1 2 3 4แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ ถ้าย่อล่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ